สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้กันนะครับในปักแรกนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนและประสบความสำเร็จในเกี่ยวกับในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีบางคนอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศบางคนอาจจะสมหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนบางคนได้มรดกตกทอดเป็นที่ดินเป็นทรัพย์สินซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีเงินมีทองใช้ในช่วงนี้มากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นในปักแรกของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเงินมีทองใช้จับจ่ายใช้สอยได้อย่างสนุกสนานหรือคุณมีความอยากได้อยากมีในสิ่งต่างๆที่คุณอาจจะอยากได้มานานอาจจะอยากซื้อให้อะไรให้กับตัวเองในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งคุณมีโอกาสที่จะทำได้อย่างแน่นอนในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ก็อยากจะขอเตือนคุณว่าแม้ว่าจังหวะนี้ของคุณจะเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยก็อยากจะบอกว่าในเรื่องของการงานของคุณภายในใจของคุณผมว่าคุณยังมีความวุ่นวายสับสนเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยอาจจะยังวางแผนการทำงานยังไม่ลงตัวมากพออาจจะยังมีปัญหาที่จะต้องคอยแก้ไขอยู่เสมอๆนะครับก็อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นเนี่ยขอให้ใช้จังหวะที่ยังมีคนคอยสนับสนุนอยู่ในช่วงนี้เนี่ยขอให้คุณมีความหนักแน่นมีความ ต้องเรียกว่าเชื่อมั่นในตนเองนะครับในการแก้ไขปัญหาช่วงนี้จิตใจคุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะดาวลงไปบ้างอาจจะมีอะไรไม่สมหวังอยู่บ้างแต่ก็ขอให้คุณเนี่ยประคับประคองในเรื่องของการงานในเรื่องของการขัดแย้งเนี่ยให้ดีหากคุณจัดการได้ดีหรือป้องกันความขัดแย้งได้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นตัวหรือโอกาสที่จะผ่านพ้นเรื่องไม่ดีไม่ดีไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสไปได้สูงเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเว้นระยะในช่วงปักแรกนี้เอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับใครที่คิดจะลงทุนใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใครที่คิดที่จะ ต้องต้องเรียกว่าทำอะไรใหม่ๆโครงการอะไรใหม่ๆช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนหรือตัดสินใจที่จะเริ่มโครงการโดยทันทีนะครับอาจจะต้องรอสักปักหลังน่าจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแต่อย่างน้อยที่สุดช่วงนี้คุณมีการเงินที่ดีอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของจิตใจชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในช่วงปักแรกนี้ก็ยังถือได้ว่าคุณ ยังมีอะไรดีๆเกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองบางคนมีคู่สนับสนุนบางคนอาจจะมีการให้ของขวัญของรางวัลให้แก่กันและกันทำให้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนสนับสนุนและช่วยเหลือกันดีทีเดียวแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทไปเพราะว่ายังมีจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังถึง การเอาแต่ใจความคิดเห็นไม่ตรงกันก็อาจจะทำให้มีความหม่นหมองกันได้บางคนที่กำลังทะเลาะกันอยู่ที่ผ่านมาอาจจะยังอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดีนะครับฉะนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าการงานคุณยังมีปัญหาคุณยังมี การทะเลาะเบาะแว้งยังมีอุปสรรคขวากหนามเกี่ยวกับการงานที่จะทำให้คุณนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาหรือจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำเป็นพนักงานประจำคุณจะมีธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะต้องมีความหนักแน่นกับตัวเองคุณจะต้องไขว่คว้าโอกาสที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังมีคนสนับสนุนยังมีคนให้การยอมรับกับตัวคุณอยู่ขอให้คุณนั้นแสดงศักยภาพของคุณให้เต็มที่อย่างน้อยที่สุดในช่วงปักแรกนี้เนี่ยคุณจะประคับประคองในเรื่องของการงานให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนอาจจะมีความเครียดอยู่บ้างอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้ว่าการงานมันมีทั้งขึ้นทั้งลงก็อยากจะให้ค่อยๆพัฒนาหรือค่อยๆปรับปรุงให้มันดีขึ้นรับรองได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะสามารถวางแผนและเอาการงานที่มีอยู่ในมือนั้นจัดการได้อย่างเยี่ยมยอดและจะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกนี้ต้องบอกว่าคุณมีเงินมีทองใช้อย่างแน่นอนคุณยังมีโอกาสที่จะใช้จ่ายอะไรได้อย่างมากมายหลายอย่างมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนมีคนให้คุณกู้ยืมเงินมีโอกาสการขอสินเชื่อก็ได้รับสินเชื่อดีๆซึ่งช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยขอให้คุณวางแผนทางการเงินให้ดีลงทุนให้ถูกจังหวะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างคุณควรที่จะทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้หรือว่าทำบุญทำทานให้กับสถานที่ที่ต้องมีการปรับปรุงมีการแก้ไขก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณนั้นมีความแข็งแกร่งและดีมากยิ่งขึ้นสำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้โดยปกติแล้วโดยส่วนใหญ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีคนเกื้อหนุนจะมีคู่ที่คอยสนับสนุนและมีของขวัญของรางวัลให้แก่กันและกันอย่างแน่นอนจะมีสิ่งของมีค่ามีของถูกใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภให้ยิ้มได้อย่างแน่นอนมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสให้ใส่ใจดูแลกันและกันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะสดชื่นเลยทีเดียวแต่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในส่วนน้อยบางคนที่กำลังตัดสินใจอะไรอยู่บางคนที่กำลังลังเลกับปัญหาที่ผ่านมาช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจของคุณนั้นจะนำพาซึ่งความสุขให้กับตัวคุณให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นมีความเศร้าใจอยู่บ้างมีความหม่นหมองใจอยู่บ้างในจุดเริ่มต้นแต่ก็จะเป็นหนทางหรือประตูที่จะทำให้คุณนั้น ได้มีชีวิตใหม่ได้เกิดอะไรใหม่ๆทำให้คุณนั้นมีความสุขกับชีวิตในอนาคตได้อย่างแน่นอนดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยก็ขอให้คุณนั้นเนี่ยคิดและตัดสินใจให้ดีตัดสินใจให้เด็ดขาดจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยเป็นจังหวะที่ดีที่จะเจอเจอใครมากมายสักเท่าไหร่นักขอให้คุณนั้นทุ่มเทกับในเรื่องของการงานและการเงินน่าจะดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเองซึ่งเชื่อได้ว่าระยะเวลาสั้นๆภายในแค่ปักแรกนี้อาจจะทุ่มเทให้กับงานไปก่อนและช่วงปักหลังหรือเดือนหน้ายังมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรักให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้ชื่นอกหัวใจอย่างไม่มีปัญหาและนี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในปักแรกในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ